วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 หรือวันนี้เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตรงกับวันอังคาร ครุสุวภาพเพชรสุข หรืออายอม ครุสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ พ่อครูให้ชื่อทางธรรมว่า ยอมยิ่งพุทธ ได้พาลูกไก่ซึ่งเป็นนักเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำไปช่วยงานกลุ่มคนรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ซึ่งชุมนุมอย่างสงบที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร ในวันนี้อายอมและคณะลูกไก่ได้พากันไปช่วยด้านเตรียมวัตถุดิบทำอาหารมังสวิรัติที่โรงครัวกองทัพธรรม ซึ่งแจกจ่ายแก่ผู้ชุมนุมและประชาชนทั่วไป นอกจากนี้อายอมและคณะลูกไก่ยังได้ช่วยดูแลขยะต่างๆในที่ชุมนุม โดยการจัดเก็บขยะ เพื่อให้ที่ชุมนุมสะอาดตา เป็นการทำสิ่งแวดล้อมให้ดี ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพกายและจิตแก่ผู้พบเห็น และผู้อยู่พักอาศัยในที่ชุมนุม อายอมและคณะลูกไก่ได้เดินทางลงมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปท.พร้อมคณะจากบวรลานาอโศก หลังจากกองทัพธรรมได้ประกาศร่วมชุมนุมเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ซึ่งพ่อครูได้เป็นผู้แจ้งข่าว และเน้นให้ชาวกองทัพธรรมชุมนุมอย่างสันติ อหิงสา และอโหสิ
ถามถึงผู้นำจริยธรรมท่านอยู่ไหน บริหารนโยบายเพื่อเมืองไทยหรือพวกพ้องท่านร่ำรวยท่านโคตรรวยทั้งครอบครัวญาติพี่น้องชาวประชาน้ำตานองจึงเรียกร้องความเป็นธรรมเรามารวมพลังด้วยหัวใจอันแรงกล้าอหิงสาอหิงสาเพื่อประชาธิปไตยเรามารวมพลังด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์หยุดพฤติกรรมของผู้นำอันเล วร้าย ฝันอันสวยงามจริยธรรมเกริกไกร ธงไตรรงค์สะบัดไหว ผู้นำไทยไฟคุณธรรม ขอพ้องเรา รวมพลัง รวมใจ สร้างประชาธิปไตย สู่ยุคใหม่ของมวลชน